คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนกัปตันนะครับ คือจริงๆผมก็เคยทำคลิปแรกไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ผมยังใช้ Animation Cancel ไม่เป็นนะครับ ก็เล่นเป็นแต่แบบแค่รู้จังหวะเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือพอทำเป็นแล้วเริ่มเล่นเยอะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยจะมาทำเป็นไกด์เต็มตัวเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นกัปตันตามผมนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมาเรียนรู้สกิลกันก่อนนะครับผมจะอธิบายทีละสกิลนะครับ สกิลแรกนะครับคือสกิล Sentinel Strike ก็คือสกิลไอตีปกติของกัปตันเนี่ยนะครับ คือถ้าเราตีศัตรูโดน 2 ครั้งเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นรูป mark ขึ้นอยู่ตรงกลางเนี่ย คือภายใน 5 วิเนี่ยเราจะสามารถปาโล่ออกไปได้ประมาณ 4 ครั้งนะครับ เอาใหม่นะ 1 2 3 4เนี่ยเห็นไหมครับ สกิลต่อมานะครับ passive ของกัปตันเนี่ยคือเราสามารถกระโดดสูงได้นะครับ แต่ก่อนที่จะกระโดดสูงได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องวิ่งก่อนนะครับ คือถ้าเราเดินปกติเนี่ยแล้วเรากระโดดเนี่ยมันก็จะไม่กระโดดสูงให้นะครับ เราต้องทำการ sprint ก็คือกดตัว shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กระโดดเนี่ย เราสามารถกระโดดเท่าไหร่ก็ได้ครับ ต่อเนื่องได้เลยเห็นไหมเป็นสกิลที่แบบทำให้เราเนี่ยกลายเป็นตัว เป็นเป้านิ่งได้ยากครับเขาจะเล็งเราได้ยากมากขึ้นอะไรอย่างนี้โอเคสกิลต่อมานะครับจะเป็นสกิลที่เราจะใช้บ่อยแต่ว่า cooldown เนี่ยมันจะค่อนข้างนานนิดนึงก็คือสกิลทุ่มพื้นนะครับ แต่ก่อนจะใช้สกิลนี้นะครับเหมือนกันเลยสกิลนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องกระโดดให้สูงก่อน เห็นไหมครับว่ามันจะมีรูปโล่เนี่ยสีฟ้าขึ้นอยู่ตรงพื้นนะครับ คือถ้ามันขึ้นตรงนี้แสดงว่าเราสามารถใช้ได้แต่ถ้ามันไม่ขึ้นให้แปลว่าเราไม่สามารถใช้สกิลนั้นได้นะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ แต่ถ้าเราอยู่ในจุดที่มันสูงเนี่ย แม้ว่าเราจะกระโดดตรงนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงอย่างเดียวนะครับ จะใช้จากที่สูงก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นตรงเนี้ย คือต่อมานะครับก็จะเป็นการกางโล่ สกิลกางโล่เนี่ยถ้าเป็น patch เก่านะครับเราจะไม่สามารถกระโดดไปแล้วก็กางโล่ได้นะครับ แต่พอมันเป็น patch ใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถทำได้ ซึ่งมันมีข้อดีเยอะมากเลย ซึ่งปกติเวลาเรากระโดดหนีใช่ไหมครับ เราก็จะโดน damage ได้เนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถใช้โล่กางได้นะครับ เราจะกางได้แค่ตอนอยู่บนพื้นเท่านั้น หรือว่าตอนที่เราร่วงลงมานะครับ โดยที่เราไม่ได้กระโดด ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับ แต่ว่าพอตอนนี้มันกระโดดกางโล่ได้แบบนี้เนี่ย มันเลยทำให้เราเนี่ยตายยากมากกว่าเดิมอีก เราก็จะแบบไม่โดน damage ศัตรูนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นศัตรูนะครับ แล้วก็ผมกำลังเลือดเหลือน้อยมากเลยเนี่ย แล้วผมจะวิ่งหนีนะครับ แล้วเขากำลังจะยิงมาใช่ไหมผมก็จะกระโดดกางโล่แล้วก็พุ่งออกอย่างนี้ ก็ได้นะครับ สกิลต่อมานะครับ ก็จะเป็นสกิลปาโล่เป็นสกิล damage ที่เราก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ คือ3สกิลทุกสกิลของกัปตันเนี่ยเราใช้ทั้งเกมเลยอยู่แล้ว ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างนานสกิลปาโล่นะครับ เราก็จะปาไปให้โดนศัตรูหรือว่าจะปาลงพื้นก็ได้เดี๋ยวผมปรับเป็น แบบไม่มี cooldown ก่อนนะครับ สมมติว่าเราปาโดนศัตรูนะครับ มันก็จะเด้งไปโดนตัวอื่นใช่ไหมแล้วก็จะทำ damage เหมือนกัน หรือว่าจะปาลงพื้นก็ได้ครับ นะถ้าปาลงพื้นมันก็จะเด้งไปโดนศัตรูเหมือนกันหรือจะเป็นตรงมุมนี้ เห็นไหม เราไม่จำเป็นที่จะต้องเล็งให้โดนศัตรูครับเพราะมันค่อนข้างยากนะครับถ้าจะปาโล่ให้โดนศัตรูเนี่ยเราสามารถแบบปาชิ่งขอบ กำแพงอันนี้ก็ได้ แต่ที่เห็นว่าปาแล้วมันไม่เด้งต่อเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆด้วยอ่ะ เอาอย่างตัวนึงนะ เห็นไหมครับมันก็จะเด้งโดน
Forces incoming. Catch. Sorry, soldier.
skill ต่อมานะครับ skill พุ่ง skill พุ่งแบบนี้ พุ่งเนี่ยก็จะทำ damage นิดเดียว นิดเดียวนะครับ แล้วก็ เหมือนชนศัตรูเฉยๆอะให้มันแบบ stun นิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันเนี้ยเห็นไหมตัวมันจะเด้งนิดนึง ก็เราสามารถใช้เข้าหรือใช้ออกก็ได้แต่ว่าวิธีที่ผมเล่นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเก็บ skill พุ่งไว้ ใช้หนีนะครับ เพราะว่าเรามี skill เนี่ยหนีเข้าไปแล้วนะครับแต่ถ้าเราแบบเข้าไปลึกเกินแล้วก็ไม่ได้ heal เนี่ยเราก็สามารถกระโดดหนีออกมาอย่างนี้ได้โอเคนะครับมันก็จะเป็นแบบ skill save ตัวเองอ่ะถ้าสมมติว่าเราจะตามเข้าไปเก็บตัวที่มันอยู่ไกลมากๆเนี่ยแล้วตัวนั้นมัน low มากๆใช่ไหมครับแล้วคุณเห็นแล้วว่ายังไงก็เข้าไปฆ่าได้แล้วก็ พุ่งไปแล้วค่อยพุ่มพื้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการแบบช่วยเพิ่มระยะทางให้กัปตันก่อน skill ulti ของกัปตันนะครับถ้าเราเปิดเราวิ่งไปหาเพื่อนหรือว่าเพื่อนวิ่งตามเส้นทางของเราเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนได้เลือดเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ movement speed เพิ่มด้วย ulti กัปตันเนี่ยมันสามารถผลักศัตรูได้ถ้าเราเปิดโล่ไปอย่างนี้ เราสามารถผลักให้เขาตกหรือว่าผลักให้เขาแบบหลุด position ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้หรือว่าผลักแบบการไม่ให้เขาเข้ามายึด point อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมัน ulti มันเนี่ยสามารถใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆเลยอ่ะสมมติผมจะผลักลูน่าตกเหวนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการวิธีทำ animation cancel นะครับอย่างแรกที่เราจะต้องรู้เนี่ยคือเราจะต้องกด shift ค้างไว้นะครับแบบนี้ แล้วก็กดตีทีละครั้ง
I'm a soldier.
เห็นไหมครับว่าอันนี้คือการ animation cancel นะครับ แล้วเดี๋ยวเทียบกับการตีธรรมดาแบบที่ไม่ได้ทำ animation cancel นะครับ จะสังเกตว่ามันค่อนข้างช้าใช่ไหมครับกว่าศัตรูเนี่ยจะตายแต่พอเป็นแบบ animation cancel ปุ๊บเนี่ย
Just here to do my duty.
มันจะทำให้แบบ damage มันรัวกว่านะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือ อย่ากด ตีเร็วจนเกินไปนะครับ คือเนี่ยเรากดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะตีอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิด สมมติว่ามันเร็วเกินไปเดี๋ยวผมใช้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหม อันนี้มันไม่ได้เป็น bug หรืออะไรนะครับ แต่พอมันปรับเป็นไม่มี cooldown เนี่ย มันเลยรัวขนาดนั้น แต่ว่าคือถ้าเรารีบทำเร็วเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้ damage บางครั้งเนี่ยไม่ออกอ่ะดูใหม่นะ ถึงมันจะเร็วกว่าก็จริง แต่ว่า damage มันจะไม่ไปนะครับ เพราะว่า passive โล่ที่เราได้มาเนี่ยมันกลับเข้าตัวเร็วเกินไปเห็นปะ เนี่ยมันไม่ทันโดนศัตรูเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม
We're gonna do what we have to do.
เพราะงั้น วิธีสังเกตก็คือเราต้องกะจังหวะยังไงใช่ไหมครับ ก็วิธีกะจังหวะก็คือการฟังเสียง ถ้าเราตีโดนเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเสียงนี้แล้วก็ถ้ามันเป็น skill ปาโลก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอันนี้มันเป็น skin กัปตันด้วยแหละ แต่เอาง่ายๆก็คือเราต้องฟังเสียงแบบ ต้องตีให้เสร็จก่อนนะครับ แบบให้เสียงตีมันเสร็จก่อนเราถึงจะกดตีครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย damage มันถึงจะออก
You're on the wrong side.
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการเล่นกัปตันกันเลยครับ ซึ่งในห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Celestial เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วง Celestial 2 1เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นด่านดัน payload นะครับ ก็เริ่มด้วยฝั่งกันก่อน จะขึ้นมาเล่นตรงนี้นะครับ รีบปาโล่ไปก่อน เพื่อจะได้เก็บเปอร์เซ็นต์ ulti ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่เสียดายที่เมื่อกี้มันโดนแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้ามันโดนเด้งหลายตัวมันก็จะเก็บชาร์จได้หลายตัวมากขึ้น ตรงนี้ Storm เขาจะขึ้นมาเล่น high ground ผมก็ไม่ยอมนะครับ ต้องขึ้นมาไล่เขาด้วย แล้วพอดีมันมีแบบแพลตฟอร์มให้ผมยืนข้างบนนั้นด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยขึ้นไปไล่เขาได้ แต่มันก็โชคร้ายที่แบบฝั่งนั้นเนี่ยเขาเลือกเป็น Storm มานะครับ ก็เลยแบบ กัปตันเนี่ยอาจจะไปไล่ DPS ฝั่งนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ต้องหาแบบ มุมดีๆเท่านั้น แล้วก็เป็น Star-Lord ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่ง แต่เหมือนว่า Storm ฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็น Psylocke แล้วนะครับ เพราะฝั่งนั้นเนี่ยเขาไม่มีตัว flank นะครับ ก็เลยผมคิดว่าน่าจะเอา Psylocke เนี่ยมาคอย flank แนวหลัง เพื่อที่จะได้สร้าง space นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังกันได้ดีอยู่นะครับ เขาก็เปลี่ยน The Thing ออกเป็น Magneto ด้วย ซึ่งมันก็ดีแล้วครับทำให้ผมเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีสำหรับ support นะครับ เพราะ ulti Magneto เนี่ยมันชอบเอามา counter ulti support นะครับ แต่เหมือนว่าเราไม่ได้เป็น ulti ของ Attacker นะ เพราะงั้นไม่น่าเป็นไรนะครับ เนี่ยครับการทำ Animation Cancel อย่างที่สอนไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย วิ่งเข้าไปชิดตัวศัตรูได้ไวขึ้นแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นครับ แบบมันจะไม่มีช่องโหว่ให้ศัตรูแบบหนีได้ เราจะวิ่งแบบติดตัวเขาตลอดนะครับ แล้วก็การวิ่งตลอดเนี่ยมันเป็น คือมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเพราะว่า มันทำให้ตัวเราเร็วพอเราเร็วเนี่ยเราก็จะสามารถหลบกระสุน projectile อะไรพวกนี้ต่างๆได้นะครับ skill นู่นนี่นั่น แล้ว damage ก็ไวกว่าด้วยนี่ผมเปิด ulti มานะครับหลังจากที่สังเกตแล้วว่าทีมเราเนี่ยใช้ ulti support ไปหมดแล้วนะครับ Star-Lord เขา ulti มาผมก็เลยต้องแบบเล่นเป็น support ให้เพื่อนแทนก็จะเปิด ulti วิ่งไปหาเพื่อนแทนนะครับ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยได้เลือด คือจริงๆถ้าผมไม่มี ulti เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนน่าจะตายแล้วนะครับ ทั้งทีมด้วย แต่ว่าตรงนี้เราก็เสีย Punisher ไปครับ ผมก็เลยต้องมารอแบบรอ support มาก่อนนะ ตรงนี้เกือบตายครับดีนะที่หันไปกลางโล่ได้ทันไม่งั้นเนี่ย ตรงนี้เก็บเลือดเองได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่า support เราช่วย heal คนอื่นอยู่เมื่อกี้ ผมก็จะพยายามมายื้อตรง payload ให้นานที่สุดเนี่ยครับแล้วก็โชคดีที่แบบเรามี ulti ซูซานเข้ามาพอดี ทำให้เราเนี่ยยังสามารถสู้ตรง payload ได้นะครับ แล้วเราก็ยังกันตรงนี้ไปได้ครับ ก็จะมีบางครั้งที่ผมแบบว่ากดไวไปบ้างนะครับการทำ Animation Cancel เนี่ยเมื่อกี้ก็มีแบบตีไม่โดนแมกนีโตด้วยนะครับเหมือนว่าโล่มันกลับเข้าตัวเร็วไปแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ติดตัวแมกนีโตขนาดนั้นด้วยนะครับมันก็เลยไปไม่ถึงตัวเขานะครับ เตอร์โลผมก็มากันเป็นโล่ให้เขาก่อนนะครับ ตรงนี้ด็อกเตอร์ ulti สวยมากครับ เราก็ลุมเก็บแมกนีโตไปได้ ตอนนี้ก็เหลือแค่โอแนกเกอร์กับสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วก็มีโลกิก็จะมีโลกิคนหนึ่งด้วยนะ อันนี้ครับ ต้องรีบตีตัวปลอมโลกินะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฮิวแรงขึ้นแล้วก็ damage เขาแรงขึ้น
This is war.
แต่มาต่อในราวที่2นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่งบุกแทนเรียบร้อยแล้ว
I'm going after them.
ผมก็จะพยายามมาเล่นลึกให้เพื่อนก่อนเลย ให้เพื่อนเนี่ยคอยดันรถเข้ามาเรื่อยๆ เพราะถ้าไม่มีตัวเข้าไป เปิดแบบเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะ ยืนกัน payload ได้ง่ายกว่า แต่พอใกล้ตายเนี่ยก็หนีออกมาก่อน เมื่อกี้เกือบแล้วนะครับ เพราะว่ากู๊ดฝั่งนั้นเนี่ยเขา wall กับปิดผมพอดีเลย ตรงนี้ไม่สวยก็ต้องกลับไป reset รอเพื่อนนะครับ
Sorry, soldier. Time to do some damage.
เข้ามาล้วงแนวหลังเหมือนเดิมครับ แต่ว่า ทีมยังมากันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโดน damage ไปคนเดียวเลยเมื่อกี้ เลยต้องรีบกลับมาหาเพื่อนเอาลงฮิวก่อน ตอนนี้เขา ulti อยู่เนี่ย ผมก็ทำอะไรมากไม่ได้นะ เมื่อกี้ support พอเขา ulti นะครับ ผมก็ต้องพยายามไปหาตัวที่แบบเขาไม่ได้ยืนอยู่ใน ulti โคก่อนนะครับ แล้วก็รีบเก็บตัวนั้นก่อน ตรงนี้ก็ผมเลือกที่จะยังไม่ได้ใช้ ulti เพราะว่า คือทีมเขาก็ตายกันไปหลายคน แล้วก็เราเนี่ย จุดเกิดมันก็อยู่ใกล้ด้วยนะครับ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เล่น fight หน้าดีกว่าครับ ตอนที่เราแบบดันใกล้ถึง payload แล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะเปลี่ยนแบบมาเป็น Doctor Strange หรือเปล่า แล้วก็ TP เข้ามานะครับ แต่ตรงนี้ผมเปิด ulti ไปเลย แล้วก็ดันเขาออกนะครับ ไม่ให้เขาเข้ามายึด payload ก็จบไปครับ ด้วยสกอร์ 1-0 เกมนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนเป็นแบบตัวอย่างนะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้ที่สอนวิธีการเล่นกัปตันไป ก็อยากให้รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็มีการจังหวะเข้าจังหวะออกการใช้ skill อะไรแบบนี้นะครับอ๋อลืมบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางช่องมีการเปิดสมัคร Membership แล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็ไว้มาพูดคุยแชร์เรื่องราวต่างๆกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ